สวัสดีครับ นี่คือ PPTV 36 อาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นมวยดีวิถีไทยอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยน วันนี้มาพร้อมฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้พร้อมมวยรักมวยชอบ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูคู่หนึ่งมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 4 นะ เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์วันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะ เจอกับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย หรือว่าปาร์คโฮมิน เป็นนักสู้ลูกครึ่งเกาหลี 3 ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกัน
คู่ที่ 1 ชกกันในน้ำหนัก 101 ปอนด์วันพิชิตเทคนิคปัตตานี พบกับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย วันพิชิตเป็นนักมวยอายุ 18 ปี จากอำเภอยะหา จังหวัดยะลา ไฟล่าสุด ชนะคะแนนขุนเดชสอวันเสือ ชนะคะแนนปิ่นสยาม AK 5 พยัคฆ์มวยไทย แพ้คะแนนเพชรนทีใต้เพชรบุรี ส่วนเพชรพยัคฆ์เป็นนักมวยอายุ 17 ปี จากประเทศเกาหลีใต้ ไฟล่าสุดชนะคะแนนเมสซี่สิทธิ์อำนาจ แล้วก็ยังชนะคะแนนเมสซี่สิทธิ์อำนาจในครั้งที่ 2 ชนะน็อกยก 4 โรเบิร์ต จอเมืองศรี
วันพิชิตเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะ ถือว่าเป็นไอแอดระดับประเทศที่ฝีมือการชกเนี่ยซ้ายได้ขวาได้ ถือว่าเป็นนักสู้สองกาดเข้าออกรวดเร็วนะ แข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายคม ส่วนคู่ต่อสู้นะเพชรพยัคฆ์เนี่ยไฟเตอร์เปิดเกม เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นมวยมีนาทีทองเข่าในเหนียวแน่น มวยคู่นี้นะ วันนี้หงแดงชอบไปที่ วันพิชิตเทคนิคปัตตานี หงแดงชอบหลักเหลี่ยมชอบสมองมวยวิธีการออกอาวุธรุกรับเก่ง แข้งขวาดีแข้งซ้ายดีศอกคม วันนี้มองว่าเร็วกว่า เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย สนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด ตีหมอชิดนี่ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะ ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู มาที่คู่สองคู่สองโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม เจอกับมณชัยซอเดียเชียงราย ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหน ฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 2 ชกกันในน้ำหนัก 119 ปอนด์ โชคชัยชาญ เจ๊กกี้ยิม พบกับมนัสชัย ชอเดียเชียงราย โชคชัยชาญเป็นนักมวยอายุ 16 ปี จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่ 2 เชี่ยวฉลาม ฉลามศึกมวยไทยยิม ชนะคะแนนเทพมังกร ชาญชัยมวยไทยยิม แพ้น็อกยกที่ 3 เพชรวานอน JSP ส่วนมนัสชัยเป็นนักมวยอายุ 27 ปี จากอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรช่องจอม บอลมหาชัย แพ้น็อกยกที่ 2 เพชรน้ำคำ พันตักรัตนบุรี แพ้คะแนนยอดวิชา JC ชาวนา
โชคนำชัยนี่นะสดปริจากขั้วจริงๆเป็นมวยขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาศอกคม ท่าทรหดดีเยี่ยมในนี่เหนียวแน่นขณะที่ มานะชัยนะมานะชัยมือขวาเหมือนกันหมัดขวาแข้งขวา วันนี้นะเปิดเกมท้าดวลเหมือนกัน มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่โชคนำชัย ทำไมถึงชอบไปที่โชคนำชัยวันนี้มองว่าโชคนำชัยนะสดกว่าส่วนมานะชัยนี่ได้เก๋าวันนี้โชคนำชัยสด เบียดแทงเบียดแทง แลกลุยแลกลุยวันนี้มองว่าสดเอาอยู่ สดจะเบียดเฉือนชนะมวยเก๋าอย่างมานะชัยซอเดียเชียงรายสนุก มาที่คู่3คู่3เทพมังกรพักยกทีเฮด เจอกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่122เทพมังกรเนี่ย16จากท่าแซะชุมพรนะขณะที่ตะวันฉายวีเคเขาใหญ่นี่17จากอุดรธานี ฟอร์มล่าสุดของเทพมังกรนะแพ้นอกยก3พญาครุฑ แพ้คะแนนโชคชัยชาญ สุดท้ายนะชนะคะแนนพลอยทวีศักดิ์จรระเว ขณะที่ตะวันฉายนะตะวันฉายนี่ชนะนอกยก4รักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองแพ้รุ่ง ราวี ศักดิ์อินเตอร์สุดท้ายชนะอสูรน้อย สิทธิ์จ่าสิงห์ มวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะ เทพมังกรนี่ ในแกร่ง ขณะที่นอกนี่แข้งขวาหมัดขวา ส่วนคู่ต่อสู้นะตะวันฉายเนี่ย มวยขวานะฝีมือเปิดเกมรุกรับดีแข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ตะวันฉายนะ ชอบไปที่อาวุธเยอะครบเครื่อง ส่วนคู่ต่อสู้นะเทพมังกรเนี่ย เจอหมัด ส่วนมาก จะออกอาการไม่ดีวันนี้เหมือนกันวันนี้หงแดงมองว่า ตะวันฉายมีหมัดด้วย ซึ่งคู่ต่อสู้ไม่ชอบหมัดวันนี้เบียดบทเบียดบทตะวันฉายจะเบียดเฉือนชนะเทพมังกรพักยกทีเฮด สนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่เอกนะคู่เอกทรงชนะตอบุสรีเจอกับเพชรพญาไทแสงมรกต ไปดูซิว่าล่าสุดของทั้งคู่ ฟอร์มการชกเป็นยังไง
ส่วนคู่เอกชกกันในน้ำหนัก 132 ปอนด์ทรงชนะตอบุสลี พบกับเพชรพญาไทแสงมรกตทรงชนะเป็นนักมวยอายุ 20 ปี จากอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ไฟล่าสุด แพ้น็อกยกแรก วัชรพล สิงห์มาวิน แพ้คะแนนน้องบิว จิตเมืองนนท์ชนะน็อกยกที่ 2 สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยว ส่วนเพชรพญาไทเป็นนักมวยอายุ 21 ปี จากอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษไฟล่าสุด แพ้น็อกยกที่ 3 ชาติอนันต์สจจอยปาจีน แพ้คะแนนน้องบิว จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโย
เป็นมวยขวาเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะทรงชนะนี่แข้งขวาเปิดเกมในถือว่าเป็นทีเด็ด มุมมองของหงแดงมองว่า มวยคู่นี้นะ สดอาวุธเยอะเนี่ยก็ต้องทรงชนะขณะที่เพชรพญาไทเนี่ยมวยขวา หมัดขวานำเปิดเกมในเหนียวแน่นวันนี้หงแดงชอบไปที่ทรงชนะ ดูว่าทรงชนะนี่นะอาวุธเยอะหลากหลายในเหนียวแน่นเกาะดีมากแทงเจ็บแทงแหลม วันนี้ในหงแดงมองว่าทรงชนะดูดีกว่าวันนี้ทรงชนะจะเบียดเฉือนชนะเพชรพญาไทแสงมรกตสนุก นี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 4 อัปเดตล่าสุดมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่1นะชอบไปที่วันพิชิตชอบไปที่เทคนิคการชกเข้าออกรวดเร็ว อาวุธดีทุกลูกวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกลูกครึ่งเกาหลีเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยสนุกนี่คือชอบหนึ่งชอบสองชอบไปที่โชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม วันนี้ชอบไปที่เปิดเกมนะในเหนียวแน่น ดูว่าสดกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างมณชัยซอเดียเชียงรายสนุก ชอบสามชี้ชัดไปที่ตะวันฉาย มองว่าตะวันฉายนะอาวุธเยอะหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เทพมังกรพักยกทีเฮสนุกนี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ทรงชนะ ตอบูสลีดูว่าในดูดีกว่านะใน เกาะเกี่ยวแน่นแทงเจ็บวันนี้ในดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรพญาไทแสงมรกตสนุกนี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อัปเดตล่าสุดชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC ของแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆทุกคนอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอย่าลืมเข้าถูกปังเอาสองข้างวันนี้สวัสดีครับ